สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน นี่คือการเพาะเมล็ดผักจากกระดาษทิชชู่จ้ะพี่น้องคะ เมล็ดพืชผักทุกชนิดเนาะค่ะเราสามารถเพาะจากกระดาษทิชชู่เปียกแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เพียงผ่านไปแค่สามวันเนาะค่ะ เขาก็สิงอกออกมางามๆแบบนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็นนะคะเม็ดกะเพราใบแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาจ้ะพี่น้องคะ ปลูกง่ายง่ายจ้ะ วิธีทำก็แค่นะคะ กระดาษทิชชู่เปียกน้ำจ้ะพี่น้องคะ เอาใส่ในกระปุกเนาะค่ะที่มีฝาปิดดีๆจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็เอาวางไว้ริมหน้าต่างที่มีแสงแดดเพียงพอเนาะจ้ะนะคะ ผ่านไปสามวันนะคะพี่น้องคะก็งอกออกมางามๆแบบนี้เลยล่ะจ้า ลองเฮ็ดตามเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะ งอกดีปานหยังเนาะจ้า